ดีค่ะ พบพอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องน้องนางค่ะนิตาไซแนล จ้า มื้อนี้นางกะสิพามาอ่าชมสวนของน้องทรายนะคะ มื้อนี้วันหยุดค่ะน้องทรายอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะ ส่วนมาบ้านนะคะ มากับ มากับแฟน น้องมานำกันนะคะ มาด้วยกันสามคน มาสามคนตอนแรกว่าสิมาเก็บเห็ดพี่น้องแต่ทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุนะคะจะ อุบัติเหตุนิดหน่อย แล้วก็ แต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่ง หน่อไม้ค่ะ นั่งยางเข้ามานะคะ ในสวนนี่เป็นบรรยากาศในสวนของน้องนะคะก็สิมีเถียงนานะคะ มีเถียงนาน้อยนะคะ แล้วก็มีอู่มีเปนะคะสองหม่องนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะพี่น้องนี่สิเป็นคลองน้ำนะคะ นี่เป็นโดยรอบๆนะคะ นี่สิเป็นคลองน้ำนะคะ พี่น้องนี่คลองน้ำ ก็สิมี สิมี สระปลา ก็สิเป็น นี่ค่ะกอหน่อไม้พี่น้อง มันคือกอหน่อไม้นะคะเดี๋ยวนางสิพา นางสิพาไปเบิ่ง ต้น กอว่านับว่ากอหนึ่งมันมีจักหน่อนะคะ เพราะว่าเมื่อหันนางก็เห็นแวบๆนะคะ พี่น้อง มีมีกอหน่อไม้หลายๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นไผ่นะคะ รายล้อมด้วยต้นไผ่นะคะ นี่ก็จะเป็น ป่ามันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง หน่อไม้นะคะ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ค่ะ นี่อุ้ย เบิ่งหน่อนี่หน่อใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งดู ตาสะออนเนาะพุ่นล่ะ นี่หน่อเดียวนี่ก็คือแกงอิ่มเลยนะคะนี่ค่ะ หน่อใหญ่แห้งหน่อใหญ่ค่ะ เฮามานับไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง หนึ่งนะคะ นี่คือหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็สิเป็น สองค่ะ สาม มีสี่มีห้านะคะ นี่บ่นับนะคะ นี่คือถูกตัดไปแล้วนะคะ มีหกนะคะ มีเจ็ดมีแปดนะคะนอนน้อยๆนั่นพี่น้องเห็นบ่มีแปดนะคะ มีเก้านะคะ มีสิบ มีสิบเอ็ดนะคะ พี่น้องสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดแล้วนะคะ พี่น้องคะ สิบเอ็ดนะคะ นี่พี่น้อง สิบสองนะคะสิบสาม อุ้ย มึงดูพี่น้องสิบสี่นะคะ ลุงดู สิบห้าพูนะพี่น้องคะข้างในก็มีนะคะ สิบหกนะคะ พี่น้องเห็นบ่ ปาด แต่สะอ่อนเนาะ หลายค่ะพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่แถวบ้านนางมันบ่มีนะคะ แถวบ้านนางมันต้องซื้อกินหมด แต่นี่ปลูกเพิ่นปลูกกัน เองนะคะ เพิ่นปลูกเอง หน่อไม้นะคะเพิ่นจะปลูกไว้ นำขอบสระจั่งซี้พี่น้องนี่จ้ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะก็สิลมมีลม ลมมาเป็นระยะระยะนะคะ นี่ค่ะ นี่ถัดมาก็สิเป็นต้นบักนาวพี่น้องอยู่บ้านข่อยแพงแฮงเด้อบักนาว นี่อยู่นี่เบิ่ง จะว่าเน่า มันบ่ได้มันบ่ได้เน่าดอกมันแตกนะคะน้ำมันดกพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ มีมะนาวนะคะมีต้นมะนาวนี่ เป็นต้นมะนาวนะคะ จะเป็นต้นมะนาว นี่ค่ะกสิยางมา นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะก็สิอยู่ทุ่งอยู่ทานะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะนี่พอใหญ่เป็นสาวมากอะ ไปอั่นเฮ็ดงานนะคะ ไปเฮ็ดงานอยู่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง หน่อไม้ใหญ่นี่เห็นมือนางบ่นางสิถ่ายเห็นหน่อไม้ใหญ่พู้นล่ะ ป๊าดพี่น้อง ตาสะออนเนาะพี่น้องค่ะเห็นบ่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาถ่ายหน่อไม้ให้เบิ่งนะคะนี่เป็นท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะรายรอบนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย โอเค คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศแล้วก็ถ่ายหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากกดติดตามนะคะส่องน้องนางนำแหน่เด้อ เดี๋ยวน้องนางก็สิมาถ่ายคลิป ให้เบิ่งอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ